ไฮบริดก็คือบางพื้นที่เนาะมันมีประสิทธิภาพหลากหลาย อย่างถ้าเป็นช่องเขาเคยตอนตอนเรียนนะเคยเคยไปทำโครงการ ที่แม่ฮ่องสอนตอนแรกอะไปติดตั้งกังหันลมก่อน พอติดตั้งกังหันลมแล้วเราอาศัยว่าเป็นลมช่องเขากลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้ output ที่ออกมามันไม่พอก็เลยแก้ปัญหาว่าอ่ะ output ที่ออกมาไม่พอเราจะทำยังไงดีถ้าจะติดตั้งกังหันลมอีกต้นทุนของกังหันลมมันสูงเราก็เลยอาจทำเป็นไฮบริดละกันก็เอาโซลาร์เซลล์ช่วงกลางวันเนี่ยมาช่วย ก็แสดงว่าผลิตได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะโซลาร์เซลล์กลางวันกังหันลมก็ช่วงกลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้ช่วงที่มีลมแต่เราก่อนที่จะติดตั้งกังหันลมมันไม่ใช่ว่าจะติดตั้งได้ง่ายนะหนึ่งเลยต้องไปวัดความเร็วลมก่อน หนึ่งวัดระดับสองวัดความเร็วลมสองวัดระดับเพราะว่ากังหันลมอ่ะแต่ละไซส์อ่ะมันมีความสอดคล้องกับการมาใช้งานที่แตกต่างกันออกไป ใช่
เสียง
เสียงด้วย ถ้าติดเยอะๆอ่ะ
อยู่ชายทะเลเงี้ยอยู่ชายทะเลแบบ
ชายทะเล
ลม
ลมแรงนะ ต้องดูถ้าสมมติว่าติดตัวเล็กอ่ะแป๊บเดียวแหละใบพัดหางเสือบังคับทิศทางไม่ทันก็พังและตัวที่พังไวก็คือแบบ
อ่า
แรงมากเกินก็ไม่ดี
พวกหางเสือมันแรงเกินมันเกิดการกระชากของลมต้องเป็นกังหันลมที่
อ่าอ่า
เขาเรียกว่ากำลังค่อนข้างเยอะแล้วไอ้ตัวพวกหางเสืออะไรพวกเนี้ยค่อนข้างจะเหมาะกับไอ้ลมแต่แต่แต่ละที่ลมช่องเขากับลมทะเลมีความแตกต่างกันลมทะเลมันกระชากไม่เหมือนลมช่องเขา
อืม
ใช่ค่ะมันทำได้หมด หรือว่าจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้อาจจะเป็นไฮบริดกับน้ำก็ได้เขื่อนเงี้ยมีเขื่อนมีฝายเล็กๆเราก็ทำไฮบริดกับโซลาร์เซลล์หรือทำไฮบริดกับกังหันลมมันทำได้หมดอยู่ที่ว่าพื้นที่ที่เราอยู่อะค่ะมันมีประสิทธิภาพมันมีศักยภาพด้านไหนเราหยิบจับศักยภาพของเขาอะมา match กันได้ เพราะตัวเทคโนโลยีอะอุปกรณ์เนี่ยถ้าเราดูดีๆพวกไอตัว charger พวกเนี้ยมันมีตัวไฮบริดมันมันมันมีหลากหลายให้เราเลือกหยิบจับมาใช้อยู่แล้ว นะคะ โอเคมีคำถามอื่นอีกไหมคะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวพาไปเข้า